สวัสดี ขณะนี้ หลวงพ่ออยู่ที่เอ็ดมันตัน ฝนมันก็ตกลงมา 2-3 วันแล้ว คิดไปคิดมา เมืองไทยฝนก็ตก เมืองแคนาดาฝนก็ตก อากาศมันก็แบบเดียวกัน แต่ว่าพอถึงหน้าหนาวแล้ว ตรงที่หลวงพ่ออยู่นี่มัน-40 อันนี้นะมันเป็นเรื่องน่าสยดสยอง แต่ยังไงก็ตาม หลวงพ่อก็พยายามที่จะอยู่เพื่อที่จะสอนฝรั่ง ให้เขารู้จักเรื่องสมาธิให้มั่นคงที่สุด ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อไปในภายภาคหน้า วันนี้หลวงพ่อก็จะอธิบาย ธรรมะเพื่อที่จะได้เป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจซึ่งกันและกัน หลวงพ่อนึกได้ว่า สิ่งสำคัญมีอยู่ข้อหนึ่งที่ พวกเรายังมองกันหรือว่ามองข้ามไป คือหมายความถึง อติมานะ อติมานะเนี่ยมันอยู่ในมลทินเขาเรียกว่ามลทิน9ประการ ในมลทิน9ประการเนี่ยมันจะมีอติมานะอยู่ตัวหนึ่ง อติมานะนี่พูดกันง่ายๆแปลกันธรรมดาธรรมดาก็คือคนหยิ่ง หมายความว่าหยิ่ง ถือตัวว่าตัวเนี่ย ดีกว่าคนอื่น ใครๆก็ว่ายกตนข่มท่านอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องอติมานะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นกิเลสตัวหนึ่ง ที่มันฝังอยู่ในจิตใจของคน เวลาที่ทำสมาธิไปบางทีคนทำสมาธิไปมันก็ละอติมานะไม่ได้ก็หยิ่งขึ้นมาว่าเรานี่เก่งกว่าใครทั้งหมด มันก็เป็นไปเสียอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาแล้วคนนั้นมันก็คือมีกิเลส เขาเรียกว่ามลทินเก้ายังอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยถึงยังไงก็ตามเราก็ต่างคนต่างมีความดีด้วยกัน ท่านเปรียบ พระพุทธศาสนาเนี่ยเหมือนกันก็ต้นไม้ต้นหนึ่งต้นใหญ่ๆ ต้นไม้ต้นนั้นมันจะต้องมี ยอดมีกิ่งมีใบ มีเปลือกมีกระพี้มีแก่นมีราก ในส่วนอังคาพยพของต้นไม้นั่นน่ะมันจะต้องมีคุณค่าไม่ได้แตกต่างกัน บางคนเขาว่าฉันเป็นกระพี้ แกเป็นคนต่ำ แต่ว่าถ้าหากว่า ต้นไม้ไม่มีกระพี้อะไรจะมาหุ้มแก่น แก่นก็ถ้าหากว่ามีแต่แก่นมันก็เป็นต้นไม้ตายยืนต้น แล้วก็ว่าคนนี้ก็ดูถูกว่าแกเนี่ยเป็นเปลือก ดูสิแกเนี่ยเป็นเปลือกก็แท้ที่จริงนั้น ก็ไปดูถูกคือหมายความว่าไปดูถูกเขาว่าเป็นเปลือก อย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้อง เพราะว่าเป็นเปลือกมันก็มีคุณค่าเหมือนกัน ต้นไม้ ถ้าหากว่าถากเปลือกทิ้งลองดูสิไม่ช้ามันก็ตายอย่างนี้ ว่าฉันนี่แหละฉันเป็นยอด แกจะมีแต่ยอดได้ยังไง มันก็ต้องมีต้นฉันนี่แหละเป็นแก่น แล้วแกจะมีแต่แก่นได้ยังไง ถ้าหากว่าไม่มีเปลือกไม่มีกระพี้หุ้มแล้วก็แก่นก็เป็นไม้ตายยืนต้น เขาว่ารากเนี่ยสำคัญ แต่แท้ที่จริงแล้วมีแต่รากต้นไม่มีรากมันก็ไม่รู้จะอยู่ได้ยังไง พระพุทธศาสนาจึงมีอังคาพยพที่ใหญ่โตมาก ผู้ที่ท่านรับผิดชอบในแต่ละหน้าที่ผู้ที่ท่านรับผิดชอบในแต่ละแห่งแต่ละหน แม้ว่าคนนั้นจะเป็นพระเล็กเณรน้อยแม้ว่าท่านจะเป็นพระใหญ่พระโต หรือแม้ว่าเป็นอุบาสกที่มั่งคั่งหรือว่าเป็นอุบาสกที่ยากจนหรือว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่พอมีพอกินหรือเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่มีฐานะอย่างไรก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นอังคาพยพ หนึ่งของพระพุทธศาสนาที่จะช่วยกัน สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาไปได้ เพราะฉะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้แนะนำว่า ต้องเป็นคนที่รู้จักถ่อมตน ในมงคลสูตรท่านก็บอกว่าจะต้องรู้จักถ่อมตน เพราะว่า จะใหญ่โตแค่ไหนแม้แต่หลวงพ่อเองเคยไปอยู่กับหลวงปู่มั่น เราก็ถือว่าท่านเป็นปรมาจารย์ที่สูงสุดยอดแล้ว ในปัจจุบัน เมื่อเวลาที่ท่านแสดงธรรมท่านก็จะบอกว่าอาตมามีปัญญาอันน้อยเพราะฉะนั้นก็อย่ามาถือในเมื่อเวลาอธิบายผิดพลาดไป อย่างนี้ท่านก็พูดอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นการที่พวกเราทั้งหลาย ที่ช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาก็ต้องอาศัยเขาเรียกว่าอัญญมัญญังอาศัยซึ่งกันและกัน อันนี้เปรียบเทียบ พระพุทธศาสนาถ้าเราเปรียบเทียบประเทศอย่างประเทศไทยเราก็เป็นเรียกว่าเป็นอังคาพยพที่ใหญ่ เรียกว่าเป็นประเทศ ก็ต้องมีทั้งเปลือกมีทั้งกระพี้ มีทั้งแก่นมีทั้งรากมีทั้งใบมีทั้งกิ่งมีทั้งก้าน ใครจะเป็นอะไรก็เป็นไป ไม่ต้องไปเกี่ยงกัน เมื่อเป็นไปตามเช่นนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงว่าสันโดษยินดีในของที่ตนมีอยู่จะรวยจะจนจะ สูงยศต่ำยศอะไรก็อันนี้ก็ถือว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นไปเพราะกรรม เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายเมื่อยินดีตามความที่เป็นอยู่ที่เรามีความพอเพียงคือว่าเรามีอยู่มีความพอเพียงแล้วก็ถือว่าเป็นการใช้ได้การปฏิบัติธรรมะต่างๆก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน ญาติโยมก็อาศัยพระพระก็อาศัยญาติโยมประเทศชาติก็อาศัยพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาก็อาศัยประเทศชาติ คนรวยก็ต้องอาศัยคนจนคนจนก็ต้องอาศัยคนรวย มันก็เป็นอย่างนั้น พระผู้ที่มีอาวุโสก็ต้องอาศัยพระเด็กพระเล็กพระเด็กพระเล็กก็ต้องอาศัยพระผู้มีอาวุโส ต่างคนก็ต่างพากันปฏิบัติตามหน้าที่เหมือนกันกับร่างกายของคนเราเนี่ย ร่างกายของคนเราเนี่ยมันจะต้องสามัคคีกัน ถ้าไม่สามัคคีกันเมื่อไหร่ก็ต้องตายเพราะฉะนั้น การที่พวกเรารู้จักหน้าที่และอัญญะมัญญัง อาศัยซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นประการสำคัญ และที่จะเป็นเช่นนั้นได้ เขาจะต้องอยู่ในสมาธิที่มีความมั่นคง เขาก็จะต้องอยู่ในความที่เขามีสติและปัญญา และเขาก็ต้องอยู่ ด้วยความที่ เขามีการรับผิดชอบสูง และต้องเป็นผู้ที่มีเหตุผล ในที่สุดเขาก็จะอยู่ร่วมโลกกันได้ด้วยความสุข สิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นจากสมาธิ สมาธิเป็นตัวผิดพลังจิต พลังจิตจะเป็นตัวผู้ที่ควบคุมจิต ให้จิตนี้เดินไปเหมือนกันกับรถ มีสิ่งที่ควบคุมอยู่ เมื่อคนควบคุม รถให้รถวิ่งไปได้ นั่นก็เรียกว่า เป็นตัวที่ควบคุมก็คือพลังจิต เพราะฉะนั้นการสร้างพลังจิตให้เต็มที่จึงเป็นการถูกต้องที่สุดสวัสดี
สาธุ